ได
ไหมมีสาระคือมีความ
้
เออมีมี
กิน
รู้
มีสาระมีสาระ
ได้กิน
กิน
ยอม
ง่าย
คือทำความทำการบ้านมาแล้ว
ยอม ท่วมก็ท่วมเออบอกว่าท่วมก็ท่วม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการยักษ์เขียวนี่
ยักษ์เขีย
วันนี้มากันพร้อมหน้าเลยน้อง
ว อืม
ยักษ์คิ้วสามคน จริงๆวันนี้อยากจะแบบมาชวนพูดคุยกัน
ค่ะ
เล่นๆนะครับเพราะไหนๆเราก็มาพร้อมหน้าพร้อมตากันเนอะ
ถูกต้อง
เราก็ได้เออนั่งคุยกันในประเด็นที่น่าจะมีประโยชน์กับทุกๆคนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันกันแล้วกันนะครับ
อืม
กับวันนี้อยากจะถามกันเลยอ่ะเราบอกหัวข้อกันเลยว่าวันนี้ถ้าจะปลูกต้นไม้ในเมือง
ในเมือง
เมืองใหญ่ๆอย่างกรุงเทพอย่างเงี้ย
อือหือ
จะปลูกต้นอะไรดีอ่า
อือหือ
อุ้ยคำถามยากเหมือนคำถามมิสยู
ในฐานะที่น้องยักษ์คิ้วสามคน
รอบ final
กำลังจะทำวิทยานิพนธ์กันแล้วเนี่ยจะเรียนจบกันอยู่แล้วต้องมีความรู้เนี่ย
แน่นอนค่ะ เพราะว่า
อ้าวเชิญอภิปรายพี่ยักษ์เขียวไปแล้วสวัสดี
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
อ่าบ๊ายบายเอา
พี่ยักษ์เขียวกลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวมามานี่มานี่กำกำลังจะบอกเรื่องของ Resilient City ในในเทอมของ Food Security ของเมืองใช่ไหม
เออ เออใช่แล
เออ้เดี๋ยว
ว จะต้องแบบกะเพรามะนาว
เดี๋ยว อธิบายเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชมจะงง
มะกรูดด้วย
ใช่เลยค่ะ
อืม
อ่า Resilient City คืออะไร
ต้องแบบปรับตัว
เมือง
อ่า
มีการปรับตัว
ใช่
ปรับตัวอ่ะถ้า
ยืดหยุ่น
ถูก
เกิดเจอภัยพิบัติเจออะไรมาปรับ
ในทุก
ถูกต้อง
ตัว
อยู่ได
สถานการณ์
ใช
หนึ่งหนึ่งใน่
้
นั้นคือการที่มีมณฑลอาหารเป็นของตัวเองสามารถ
ถู
ถูก
เลี้ยงตัวเองอยู่ได้หนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์รอการช่วย
ก ใช่
ถูก
เหลือเข้ามาได้ก็เลยอยากปลูกกะเพรากัน
ใช่ ใช่ อยากจะปลูกให้มันแบบกินได
ใช่ค่ะ
เห็นไหมมีสาระคือมีความ
้
เออมีมี
กิน
รู้
มีสาระมีสาระ
ได้กินง่าย
กินคือทำความ
ยอมยอม
เออ
ทำการบ้านมาแล้ว คือไม่ใช่มานั่งงงๆคุยกันเฉยๆนะ
ถูก
รายการนี้รายการไม้ยืนต้น
อ๋อ
งั้นงั้นเรายืนกันไหม
เอาอะไรเอาไม้ยืนต้นก่อน
อ่ะโอ
ค่ะมา
อ่า
เคทุกคน
ยืนต้นบอกว่า
ไปเลย
มาในเมืองเนี่ยก็คือเราจะปลูกต้นไม้ได้ดีมันมีข้อที่เราควรจะคำนึงยังไงก่อนดีกว่า
อืม เฮ้ย
ในการที่จะ
อืม
เออโยนคำ
ปลูกต้นไม้
เอาเฮ้ยสาร
ถาม
อุ้ย
ะ
เออ
อุ้ย
ต้นไม้ที่เมืองเอาเอางี้ก่อนก่อนที่จะไปดูว่ามันควรจะมีข้อจำกัดอะไรหรือว่าควรจะเลือกยังไงเนี่ยพอใจกับต้นไม้ในเมืองทุกวันนี้ไหม
ใช่
ก็ดี แต่มันสามารถดีได้อีก
ก่อนนี้ได้
ใช่
อ่ะเป็นไง
รู้สึกว่ามัน มันสามารถ
ฟันเลย
อีกนิด
อุ้ย
ฟัน
นึง
อีกนิดนึง
มาเลย
อีกนิดนึง
อีกนิดนึง
ได้อยู่
ได้อยู่ ที่แปลว่า
ได้อยู่ได้อีก
พวกนี้แบบตอบคลุมเครือมากเลยอ่ะในกรุงเทพนี่ชอบต้นอะไรมากที่สุดเอางี้ดีกว่า
อืม
อืมจำจุรีไหมคะสีจุฬา
โอ้ย จามจุรีศรีจุฬาเฮ้ยนี่เดี๋ยวนี้เขารู้จักแบบว่าฉุบ
ไง
อ่า
ฉับ เดี๋ยวนี้คือเราคิดไม่ทันแล้ว
เออเออไม่ทัน
คน
เออเออ
ละ
นี้เขาแบบพัฒนา
เออเออเออ
ความรู้แน่นว่างั้นเถอะ
จามจุรีก็ก็ work นะคะแต่ว่ามันมันดีไหมสำหรับเมือง
เออเออเออ
ไม่ work
ไม่ work เหรอคะ
หรอคะ
แอบบอกว่าไม่ไม่ work เออเพราะว่าเพราะว่าจามจุรีมีปลูกที่เป็นไม้ถนนนะอยู่ใน
ไม่ work
อืม
เมืองอ่ะเราก็เห็นอยู่ที่ถนนวิทยุ
อืม
แต่นั้นปลูกมานานมากแล้วตั้งแต่สมัยรห้ารหกเลยนะ
อืม
อ่าสมัยก่อนเนี่ย
ปรากฏว่า
มันมันอาจจะมันอาจจะดูโอเคในสมัยก่อนเพราะว่าสมัยก่อนนั้นมีคลองแล้วก็แล้วก็มีถนนมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แล้วก็ปลูกกันแต่พอมันมันมาถมที่ทำถนนทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
อือหือ
เออตอนนี้สุขภาพไม่ดีเลยนะมีอยู่สี่สิบกว่าต้นเนี่ยตอนนี้ก็แบบผุเป็นโพรงไปหมดแล้ว
อ
อืมมันืไม้เนื้ออ่อนด้วยแหละแล้วมันอายุแก่มากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ม
อืม
อัน
เห็นพูดถึงคำว่าแบบมันเป็นไม้เนื้ออ่อนเงี้ยแสดงว่ามันเป็นอีกหนึ่งอย่างที่เราจะแบบต้องคำนึงเลยว่า
อืม
เราไม่ควรเอาไม้เนื้ออ่อนมาปลูกในเมือง
อืม
อ่า ใช่ คือพวกไม้เนื้ออ่อน พวกนี้มันโตเร็วไง
ค่ะ
พอมันมันโตเร็วปุ๊บเนี่ยเราอาจจะโครงการเราอาจจะสวยเร็ว
อืม
เอาไง
อืม
สมมติปลูกปลูกถนนไปเส้นหนึ่งนะ
ก็ฟ
มันโตฟูขึ้นมาสวยเลย
ูอืม
แต่พอเลยจากนั้นไปอ่ะ
ค่ะ
ฉีกหักล้ม
อ๋อก็จริง
อ่อนแอน้องอ่อน
เออใช่ไหม
แล้วยิ่งเป็นพื้นที่ถนน
เออ
ล้มลงมาโดนรถลงไม่ work อืม
ใช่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 เอาแค่แบบแต่แต่ละเขตเนี่ยมีเรื่องมีราวต้นไม้ล้มโดนรถโดนอะไรทีก็กลายเป็นคดีความเป็นอะไรกันวุ่นวายกันอยู่ทุกปีทุกปีเนี่ยนะครับมันก็ต้อง
อืม
อาจจะกันไม่ให้มันล้มต้องทำไงก็ต้องคอยตัดแต่งถูกป่ะ
อืม
แล้วไม้เนื้ออ่อนโตเร็วต้องตัดแต่งบ่อยป่ะ
อืมบ่อย
ก็ต้องบ่อยก็เป็นการสิ้นเปลืองงบประมาณสิ้นเปลืองอะไรต่ออะไรอีกเยอะแยะกำลังคนใช่ไหมครับ
อื ม ใช่
อันนี้ก็ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ชวนคิดเอาไว้ในขณะเดียวกันถ้าเรามองเห็นต้นไม้แต่ดั้งแต่เดิมที่มันอยู่มานานๆแล้วมันเป็นไม้โตช้า
อืม อืม อืม
ไม่เห็นจะไปยุ่งอะไรกับมันเลยคือไม่ต้องกลัวโตช้าก็ก็ปล่อยโตไปถนนไม่ได้จบอยู่แค่สิบปียี่สิบปีใช่ไหมมันก็ไปเรื่อยอย่างเงี้ยมีมีคำถามถามพวกเราเล่นก่อนแล้วกันสมมุติว่าเมืองนึงเนี่ยอ่ะเคยเป็นป่าดิบแล้งมาก่อน
ป่าดิบแล้งอือฮึ
แล้วไถราบเลยสร้างเมืองขึ้นมาใหม่หมดเลย
อือฮึค่ะ
เออ ถามว่า
นึกภาพแล้วนึกภาพ
ถ้าจะปลูกต้นไม้ในเมืองนั้นจะปลูกต้นไม้ของป่าดิบแล้งหรือไม่
อุ้ย
อืม
ปลาดิบแล้ง
ป่าดิบแล้ง
ตามเทคนิคแล้วมันควรจะเป็นอย่างนั้น
อ่าอ่า
จริงแต่ไม่อยากตอบให้เหมือนเพื่อนเป็นไงอ่ะ
อ่าเราต้องแปะ
เอ
<coughs> อ่า
อ
งานปลูก
แล้วตอบว่าอะไร
ก็จะปลูกป่าดิบชื้นไปเลยเป็นไง
ไปก่อนเลยคนแรก ไปครับเชิญครับเชิญครับ
เป็นไง มันแบบ
ไป
อ่า
เดี๋ยวมันซ้ำไง
ไปไปจองที่ร้านอาหารไป
เดี๋ยวไม่สนุก
หลายคนก็จะคิดว่าอย่างนี้หลายคนคิดว่าแบบพอเป็นเมืองมาแล้วอ่ะอยากจะปลูกต้นไม้ก็จะไปดูว่าแต่ดั้งแต่เดิมสภาพแวดล้อมตรงนี้มันเคยเป็นสังคมพืชอะไรมาก่อนเคยเป็นป่าอะไรมาก่อนแล้วก็จะเอาต้นนั้นๆมาปลูกกันแต่อยากจะบอกว่าแนวคิดนั้นก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียว
อืม อืม
อ
อืมเพราะ
ืม
อ่า
ว่าสภาพเมืองมันเปลี่ยนไปแล้ว
มันถูกไอ้นี่ไปแล้ว
ถูก มันมันเปลี่ยนไปแล้วเราลองดูในในกรุงเทพนี่สิใช่ไหมฮะต้นไม้ที่อยู่ในกรุงเทพต้องทำไมอ่ะปลูก
อืม ค่ะ
เกาะกลางถนนปลูกฟุตบาทเงี้ยดินปลูกมันมีอยู่
อืมใช่
อ่
นิดเดียว
อื
า
ม
เห็นไหมดินปลูกมีอยู่นิดเดียวเกิดอะไรขึ้นดินก็อุ้มน้ำไม่ได้
อือหือ
เออแล้งก็แล้งใช่ไหมครับก็เลยต้องรดน้ำกันอยู่เรื่อยใช่ไหมฮะ
ถูก ใช่
รากก็ยึดเกาะได้ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับอืมสารอาหารก็
อืม ไม่พออืม
ไม่ค่อยมีเออเพราะใบร่วงร่วงบนถนนก็กวาดไป <laughs> อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะเขาอาจจะไปหมักกทมทำปุ๋ยทำอะไรมาก็ต้องวนกลับเข้ามาใส่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องมีการ
อ่า
maintenance กันอยู่ตลอดใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้เราพูดถึงในไซต์ที่มันเป็นตามถนนหนทางตามพวกนี้เนาะแต่ถ้าเป็น
ใช่ อืม
พื้นที่ใหญ่ๆแบบสวนสาธารณะอะไรเงี้ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะอ่าแล้วก็ปลูกไปก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะอันก็ปลูกได้ ใช่เพราะประเด็นเราเราจะคุยเรื่องในเมืองแต่ว่ามันจะมีเมืองตรงไหน
<coughs> อ่าแบบว่าในเมือง
อืม
เมืองริมถนนหรือว่าเป็นในสวนหรือเป็นอะไรเงี้ยมันมีหลายที่
ใช่ใช่ ใช่มันมันก็มีหลายที่นะครับแต่อย่างสมมติแบบในในพวกตามริมถนนตามอะไรพวกนี้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปแบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลยเพราะฉะนั้นจะเอาต้นไม้แบบจากสภาพแวดล้อมเดิมแล้วมาปลูกก็ต้องดูแลกันเยอะมาก
อืม อืม
เดี๋ยวก็จะไม่รอดกันอีก เออต้นไม้ที่เอามาปลูกจะต้องทนอะไร
ทน
ทน
คนแรง
แล้ง
แรง
ทนแล้งอ่าแน่นอนใช่ไหมครับ
ทนท่วมขังน้ำท่วม
เออ
เออนะโอ้นี่มีประเด็น
ใช่ใช่
มีประเด็นนะเออทำไมอ่ะ
ใช่ เอ้ามัน
เพราะว่าบางทีน้ำมันรอระบาย
ฝนตกหนัก น้ำท่วม
ท่วมก็ท่วมเออบอกว่าท่วมก็ท่วม
เพราะว่า
รอระบงรอระบายเออ
น้ำท่วม เพราะว่าน้ำมันท่วม
ทำรอกัน
ในบางจุดแบบว่าเพราะว่าเวลาหน้าฝนมามันตกหนัก
เออท่วม ยอมยอมรับนะยอมรับกันนะท่วมก็คือท่วมเอออ่ะท่วมก็จะหาวิธีแก้ไข
ใช่
ท่วมท่วม
กันไปอ่ะ
ต้องทำยังไงคะ
เออเฮ้ยยังไง
ยังไงก็คือเราต้องหายังไงต้นไม้ทั้งทนแล้งแล้ว
เออ
เออจริง
ยังทนท่วมอีก
มันดูแบบเอ้ย
เออ
แล้วใบ
ยาก
contrast กันนะ
ห้ามร่วงอีกและอย่าโตเร็วอีก
จัง
เออมัน
เหลือกี่ต้นให้ปลูกแล้วตอนนี้นอกจากกะเพราถูกบอกแล้วว่าต้องปลูกกะเพรา
ไม่มีแล้ว
อย่าไปเชื่อนะกะเพราเนี่ย
<laughs>
เวลาเราไม่มีคำตอบหรือมีปัญหาอะไรในชีวิตนะหาคำตอบจากธรรมชาติอ้าวเราก็ต้องดูสังคมพืชบ้านเราแหละว่าสังคมพืชอะไรที่แบบว่ามีทั้งแล้งแล้วก็มีนางทางน้ำท่วมด้วย
อ่า ถูก อือหือค่ะ
อืม
อืม
เออ
ที่มันที่
มอง
อุ้ย
มันเคยมีมา
ไปมองมามองซ้ายมองขวาคือป่าบึงน้ำจืดป่าเนี้ยมันจะขึ้นอยู่ตามริมแม่น้ำแม่น้ำมูลแม่น้ำชีเจ้าพระยาตอนบนแม่น้ำสแกกรังอะไรพวกนี้ครับ
อ่า ค่ะ อืม อืม
อ่าแล้วเวลาหน้าแล้งเนี่ยมันก็แล้งนะน้ำมันก็ลง
อืม
อืม
มันก็อยู่บนที่ดอนอยู่บนที่แล้งเนี่ยนะครับ
อือหือ
เออมันก็โตของมันแต่พอหน้าน้ำอ่ะน้ำมันเอ่อขึ้นมาจากข้างแม่น้ำแล้วมันก็ท่วม
น้ำขึ้นอือหือ
อ่
มันอยู่อย่างนั้นอ่ะสองเดือนสามเดื
มันก็อยู่
า
อน
ได้
มันก็อยู่ได้
อื
เออ
ม
นะแล้วสังเกตจากปีห้าสี่ที่แบบต้นไม้ที่แบบรอดตายจากน้ำ
น้ำ
อือหือ
ท่วมเออก็เป็นไม้ที่อยู่ในป่าพวกเนี้ยมีพวกพยอม
อ่
ใช่ไหมครับ
อืม
อืม
เออ
ยืนต้นได้
า
กันเกลาก็มีนะมีสักน้ำมีชุมแสง
อืม
เออเพียงแต่ว่าไอ้ไอ้ต้นไม้ในในป่าบุงป่าทางพวกเนี้ย
อืม
น่าเอามาทดลองแล้วก็ปลูกในเมืองดูว่า
อืม
อืม
เออแล้งก็ทนได้หน้าฝนมาน้ำท่วมเอาไม่ตายอ่ะ
อืม อืม
เอออย่าไปปลูกนะไอ้พวกอย่างจำปีอย่างเงี้ย
อืมน้ำท่วมมา
อืม
นะท่วมมาแป๊บหนึ่งตายเลยเ
ปุ๊บ
อืม
ซนซิทีฟมาก
เหี่ยว
เออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะใบแห้งติดต้นตายไปเลยอย่างเงี้ยนะครับเออก็ต้องลองหาต้นไม้ทนๆพวกนี้มาเพราะสภาพแวดล้อมเมืองมันเปลี่ยนไปจาก
อ๋อ อืม ถูก
ดั้งเดิมหมดแล้วอะเนาะเออ
แต่ไม่ใช่ว่าต้นไม้ที่พูดมามันไม่ดีมันอาจจะดีในที่ของมัน
อ่าใช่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 
ใช่แต่ว่าเราพูดถึงต้นไม้ในเมืองซึ่งเรา
อ่า
ที่ประเด็นที่พูดเนี่ยก็คือแบบว่า make sense หลายๆอย่างอืม
มันมันแล้วมันแล้วแต่พื้นที่ไงว่าการจะทำ
ใช
เมืองเนี่ย่นะมันก็ต้องอ้าวตรงนี้เป็นปาร์คขนาดใหญ่เราจะฟื้นฟูเรื่อง ecology เราจะทำให้มันเป็นพื้นถิ่นเราจะทำให้อะไรตรงนั้นทำก็ทำขึ้นมานะครับถ้ามีพื้นที่มีดินที่เป็นดั้งเดิมมีความอุดมสมบูรณ์มีอะไรก็ทำไปอะไรเงี้ยนะฮะแต่ตรงไหนที่มันพื้นที่จำกัดมันก็จะเจออย่างที่พี่พี่ยักษ์เขียวว่านี่แหละ
อือหือค่ะ ใช่ ถูก อือหือ ค่ะ
อือหือ
ใช่
เออโครงสร้างบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ต้องหาต้นไม้ที่ทนมากๆก็เป็นอีกเซตหนึ่ง
อืม
อือหือ
แล้วมีอะไรอีกต้นไม้ในเมืองอ่ะ
เราเรา recap ก่อนที่ที่เราคุยกันมาว่า
เมื่อกี้คือ
อ่า
ทนท่วม
ทนนะทนแล้งทนท่วม
อ่า
ท่วม
อืม
อ่าแล้วก็แบบต้องไม่โตเร็วมาก
อ่า
เออ
เพราะว่าไม้มันจะได้แข็งหน่อย
อืม
แล้วจะมีเหล็กใบไม่ร่วงเพราะว่าเราจะปลูกริมถนนเนี้
อืม
เก็บกวาดยาก
ยใบเก็บกวาดยาก
ใบไม่ร่วงไม่มี
ใบร่วงน้อย
ใบร่วงน้อยร่วงมากปลูกต้นไม้อย่ากลัวใบร่วงเพราะมันร่วงทุกต้นแต่จะร่วงมากร่วงน้อยเรื่อง
ไม่รู้
ใช่
ร่วงเป็นฤดูกาลหรือค่อยๆร่วงไปเรื่อยๆแล้วแต่
แล้วถ้าต้องระวังใบร่วงมากนี่ต้องแบบถ้าไม้มีผลก็ต้องระวัง
ใช่ไหมครับ ถูกต้องเฮ้ยนี่เป็นประเด็นที่คิดไว้อยู่ในใจเลย
โอ้ อืม
เออในใน
ดาวเด่นของคลิปนี้
ขยับนิดนึงขยับนิดนึงใจใจตรง้กันใจ
จะได
โอ้
ตรงกัน
เหนื่อยอ่ะ
เออ ไม้ไม้ผลมันมีข้อดีข้อเสีย
อือหือ
อยู่เหมือนกันถ้าเป็นไม้ผลที่ออกผลแล้วแบบ
ใช่
อืม
มันไม่ได้ถูกเก็บไปอ่ะมันก็จะร่วงลงมาแล้วถ้าเกิดมันเละอยู่บนถนน
อื
มันอาจจะลื่น
ม
มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุง่ายมันอาจจะสกปรกเลอะเทอะอ่าแต่ถ้าเป็นไม้ผลที่แบบอ้าวอาจจะสมมติให้สัมปทาน
อืม
เฮ้ยน้องยักษ์คิ้วมาก
อ่ามาเก็บ
คุณเอาไปสองกิโล
อืม
ต้องมาเก็บนะ
แนวนี้เออ
อ่า
ก็ จ่ายตังมาให้รัฐ
อ่า
แล้วคุณก็เก็บไปขายทำกำไรได้
อืม
เราได้คนดูแลต้นไม้ด้วย
อืม
เออก็ถือว่าเป็นอีกทางอีกทางเลือก
เออใช่ไหมเออก็เป็นอีกทางหนึ่งนะอันนี้ก็น่าสนใจอยู่ใช่ไหมแล้วแล้วแบบอย่างพวกไอ้นี่ไงพวก
อืม
อ่าฮะ
พฤกษ์พฤกษ์ทั้งหลายอ่ะ
ค่ะ
อ
อืมฝาก
ใช่ไหมเออฝักมหานกยูงฝรั่งราชพฤกษ์อะไรเงี้ยที่
า
ฝากมันอืม
แบบเป็นฝักลงมาแล้วแบบปลายฝักมีแหลมๆด้วย
อืมเจาะ
ตกมาโดนรถก็บุบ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 อย่างเงี้ยแต่ประเด็นหนึ่งที่เจอกันแล้วแบบเดือดร้อน
อ่า ก็คือ
อย่างพญาสัตบรรณเงี้ย
อ่ากลิ่น
อืมกลิ่น
เออกลิ่นแล้วมันกลิ่นมันแรงมันฉุน
อืม
ชอบไม่ชอบนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่มันดันมีคนแพ้
อือฮึ อ่
อืม
เออมัน
าใช่ใช่
อ๋อเราก็ต้อง
allergy มัน
เห็นมีประเด็นนี้เหมือน
concern ด้วย
เออมันแพ้ขึ้นมาอย่าง
กัน
อืม
เงี้ยครับ
ใช่
อันเนี้ยก็ก็เป็นเรื่องหนึ่งถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยจะเป็นพวกสนน่ะ
อ่า
เออเป็นเป็นเกสรเป็นละอองของมันน่ะเออคนก็จะแพ
เกสรใช่ใช่ใช่มันก็จะแบบ ภูมิแพ้
้ อะไรอย่างเงี้ยเป็นภูมิแพ้เงี้ยครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่ต้องคิดถึงเหมือนกันเรื่องสุขภาพอ่าคนในเมืองเออวันนี้วันนี้น่าจะแบบว่าพอสมควรถ้าอันนี้ถือว่าชวนคุยกับทุกๆคนที่ดูคลิปกันด้วยก็แล้วกันนะครับว่าใครมีประเด็นอะไรเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ในเมืองเนี่ยลองคอมเมนต์กันมาดู
อื ม จริง ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ใช่
อืม
นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเรามา
ใช่มันอาจจะมีมากกว่านี้ใช่ต้อง
แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันกันแล้วกันอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
เอองั้นวันนี้พวกเราลากันไปก่อนแล้วกันนะครับกับรายการ
ยักษ์
ยักษ์เขียวนะคร
ยักษ์เขีย
เขียวั
บ
วบ๊ายบายสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอปืนครับ
ะ เจอปืนค่ะเอ้ยเจอ
เฮ้ยเจอกัน
เออเออเป็นเป็นโอเค
กันค่ะ